ทำไมต้องทำใบใหญ่ ใบเขียวเข้ม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านติดตามผมอยู่นะครับ ในแปลงผมนะครับ ผมจะพยายามทำให้ใบทุเรียนของผมเนี่ยใบใหญ่นะครับ แล้วก็ใบเขียวเข้มที่สุดนะครับ ก็เข้ามาดูใบทุเรียนของผมก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นใบชุดล่าสุดของผมนะครับ ชุดนี้นะครับกำลังจะเข้าใบแก่นะ นี่นะครับ ดูขนาดของใบนะครับ นี่ ก็ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ดูลักษณะใบนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาจะเป็นคลื่นนะครับ อันนี้คือแสดงว่านะครับการสะสมอาหารของเขาเนี่ยดีนะครับ คือถ้าใบเป็นคลื่นอย่างนี้แสดงว่าสะสมอาหารได้เยอะนั่นเองนะ แล้วก็นี่นะครับ ใบชุดเก่าผมก็เช่นเดียวกันนะครับ มีลักษณะเป็นคลื่นเหมือนกันนะ นี่นะครับ มาดูใบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูขนาดใบนะครับ ใบใหญ่นะครับ นี่ ใบชุดนี้นะครับ ข้อปล้องก็ยาวนะครับ เห็นไหมครับสอง สี่ หกใบนะครับ แล้วก็ใบชุดเก่าผมก็เช่นเดียวกันนะ ลักษณะเป็นคลื่นนะครับ คือสะสมอาหารได้ดีนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการทำใบใหญ่นะครับ บางท่านก็ว่านะครับ ใบใหญ่เนี่ยมันเปลืองปุ๋ยนะครับ เปลืองงบประมาณนะครับ กว่าจะให้ผลผลิตนะครับ เปลืองงบประมาณไปเยอะเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ การทำให้ใบใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำยากเย็นเลยนะครับ แต่ท่านต้องเข้าใจช่วงจังหวะนะครับ ช่วงจังหวะไหนท่านควรใส่ปุ๋ยตัวไหนนะครับ ช่วงจังหวะไหนท่านควรฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ เพื่อที่จะทำให้ใบใบใหญ่นะครับ ซึ่งในแปลงผมก็ สิบห้า วันครั้งโดยประมาณนี้นะครับ ในการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้าเป็นสวนที่เขาจริงจังกับการทำทุเรียนนะครับ เขาฉีดทุก เจ็ด วันเลยนะ แต่ของผมนะครับ ผมฉีดทุก สิบห้า วันนะครับ ผมก็ได้ใบขนาดนี้ก็พึงพอใจแล้วนะ และนะครับสำหรับปุ๋ยทางดินนะครับ ผมจะใส่ทุก สิบห้า วันนะครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่ามันใส่ปุ๋ยบ่อยจนเกินไปนะ ผมบอกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เคยทดลองมาแล้วนะครับ ไอใส่ปุ๋ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ แต่นะครับด้วยสภาพดินของผมนะครับ มันดูดซับธาตุอาหารได้น้อยนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องปรับมาใส่ทุก สิบห้า วันนะครับ ซึ่งผลจากการใส่ท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ ว่าใบทุเรียนของผมเนี่ยใหญ่แล้วก็ใบเขียวเข้มได้นะครับ ซึ่งการใส่แต่ละครั้งนะผมบอกเลยน้อยมากๆนะครับ ทุเรียนเล็กผมนะครับห้าสิบต้นนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ผมใช้ปุ๋ยอยู่แค่ประมาณ ห้า กิโลเท่านั้นนะ แล้วก็วิธีการใส่ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ใส่ช่วงไหนนะครับ ให้มันใบใหญ่อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เปลืองงบประมาณเหมือนที่ท่านคิดเลยนะครับ และนะครับหลายท่านนะครับก็คอมเมนต์มานะครับว่าปุ๋ยทางใบนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับ ไอ้ปุ๋ยทางใบนะครับจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพต้นทุเรียนของท่านนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ในช่วงแรกๆที่ผมดูแลต้นทุเรียนผมนะครับ ต้นทุเรียนผมก็ใบเล็กนะครับ ใบน้อยนะครับ แล้วนะครับในช่วงสภาวะวิกฤตนะครับ มันมีปัญหาเยอะนะครับ ซึ่งนะครับความชื้นอากาศนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับในพื้นที่ผมนะ เพราะนะครับความชื้นอากาศที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับในพื้นที่ผมนะครับ ความชื้นอากาศที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือช่วงหน้าฝนนั่นเองนะ ซึ่งหน้าฝนในพื้นที่ผมก็มีเวลาแค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลืออีกแปดเดือนนะครับ ความชื้นมันจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ค่าความชื้นเฉลี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนช่วงหน้าแล้งนะครับ ค่าความชื้นเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ พอต้นของเรานะครับ ใบเล็กนะครับ แล้วมาเจอช่วงหน้าหนาวนะครับ พอมันหนาวติดต่อกันนานๆนะครับ ทุเรียนใบเล็กก่อนหน้านี้ของผมนะครับ มันมีอาการใบเหลืองใบร่วงเยอะนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงหน้าหนาวนะครับ อุณหภูมิกลางวันกับกลางคืนมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ทำให้ระบบรากนะครับ ดูดกินน้ำดูดกินอาหารได้น้อยนะครับ ต้นมันจะหันไปใช้อาหารที่สะสมไว้ในใบนะ พอใบเล็กนะครับ อาหารมันมีน้อยนะครับ ใบมันก็จะเหลืองร่วงเร็วนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของผมเลยนะครับสำหรับทุเรียนใบเล็กในแปลงผมนะ ทีนี้พอไปเจอช่วงหน้าแล้งนะครับ เนื่องจากว่าใบเล็กมันมีอาหารน้อยนะครับ มันมีการเหลืองร่วงไปในช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ พอไปเจอช่วงหน้าแล้งนะครับ ความชื้นอากาศต่ำมากนะครับทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงของต้นทุเรียนเนี่ยมีเวลาน้อยลงนะครับ ต้นมันกินน้ำกินอาหารได้น้อยลงเช่นเดียวกับหน้าหนาวนะ แต่มันจะแตกต่างกันที่หน้าหนาวนะครับ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากนะครับ แต่หน้าแล้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับใบนะครับ คือใบมันมีเวลาในการสังเคราะห์แสงน้อยลงนั่นเองนะ มันทำให้ต้นนะครับ ไปดึงอาหารจากใบเก่ามาใช้นะครับ พอใบเก่าเล็กนะครับ ประกอบกับมันเหลืองร่วงไปในช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นทุเรียนผมนะครับ ก็เลยจะกลายเป็นทุเรียนไร้ใบนะครับ ก็คือมันมีแต่ใบใหม่นะครับ ใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่นะครับ ใบเก่าเนี่ยเหลืองร่วงหมดต้นเลยนะครับ อันนั้นเป็นปัญหาที่ผมเจอนะครับ ผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนะครับ มาทำให้ใบใหญ่นะครับ เพราะว่านะครับ ใบใหญ่นะครับ มันก็เหมือนจานข้าวนะครับ ของเราจานเล็กกับจานใหญ่นะครับ จานใหญ่มันก็ใส่อาหารได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็สะสมอาหารได้เยอะขึ้นนะครับ พอไปเจอช่วงหนาวนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับเนี่ยในแปลงผมเนี่ยหนาวต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ท่านดูได้นะครับ ใบทุเรียนผมนะครับร่วงน้อยมากนะครับ คือนะครับจากที่ผมทำใบใหญ่มานะครับ ใบของผมเนี่ยมีอายุยาวนานขึ้นนะครับ ก็ห้าเดือนหกเดือนก็มีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะที่ผมทำใบเล็กนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใบผมเนี่ยสามเดือนสี่เดือนนะครับ คือไม่เคยเกินสี่เดือนเลยนะครับ มันก็จะเหลืองมันก็จะร่วงนั่นเองนะ แต่พอทำใบใหญ่นะครับ ใบมันมีอายุยาวนานขึ้นนะครับ มันทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ แตกยอดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในช่วงหน้าหนาวและช่วงหน้าแล้งนั่นเองนะครับ ส่วนสำคัญเลยคือช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับ ถ้าใบเล็กใบน้อยนะครับ หน้าแล้งเนี่ยมันจะกลายเป็นทุเรียนไร้ใบได้นะ อันนี้นะครับเป็นประสบการณ์นะครับ ว่าทำไมผมต้องทำให้ใบใหญ่นะครับ ใบเขียวเข้มนะครับก็เพื่อสะสมอาหารให้ต้นใช้ในช่วงวิกฤตนั่นเองนะครับบางท่านก็ว่ามันไม่จำเป็นนะครับใบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยปุ๋ยเกินหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับหากปุ๋ยมันเกินนะครับต้นทุเรียนของเรามันก็จะมีอาการใบไหม้นะครับอันนี้เนี่ย ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะครับในเรื่องของปุ๋ยเกินนะครับปลายใบมันจะเริ่มไหม้นะเพราะนะครับจากการทดลองผมนะครับก่อนหน้านี้ผมใส่แค่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับเราก็เลยต้องใส่เยอะนั่นเองนะมันก็เลยทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้นะครับพอผมเปลี่ยนมาใส่สิบห้าวันครั้งนะครับก็ลดปริมาณลงนะครับใส่น้อยๆนะครับใบก็เลยไม่มีอาการเค็มปุ๋ยหรืออาการปุ๋ยเกินนั่นเองนะถึงแม้ว่าผมจะใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวันก็ตามนะครับแต่ผมใส่ในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับถัดมานะครับบางท่านก็ว่าใบใหญ่แล้วมันขี้โรคนะครับก็อันนี้นะครับมีส่วนจริงนะครับคือทุเรียนใบใหญ่นะครับเขาจะมีการสะสมอาหารที่เยอะนะครับมันก็จะล่อพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับหรือว่าโรคโรคเชื้อรานั่นเองนะครับซึ่งกับผมได้แนะนำไปแล้วนะสำหรับการรักษาใบนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับใบมีน้อยนะครับการรักษาใบให้ดีที่สุดนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยโตเร็วนะท่านจะใช้ชีวภาพหรือใช้เป็นเคมีก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพต้นทุเรียนของท่านนะครับบางพื้นที่นะครับไม่มีโรคเชื้อราไม่มีเพลี้ยแมลงรบกวนเลยนะครับไม่ต้องใช้ก็ได้นะไม่จำเป็นนะครับแต่ในแปลงผมมันอยู่ติดป่านะเพลี้ยแมลงมันเยอะนะครับแล้วก็มีสวนยางพาราสวนมันสำปะหลังนะครับเชื้อรามันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมก็เลยต้องใช้ในแนวทางป้องกันนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ